สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ SISAKET Channel นะครับวันนี้อยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนเส้นที่ผมกำลังเลี้ยวออกมาคือถนนศรีสะเกษอุบลนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้างแมคโครกับห้างโลตัสนะครับ นี่คือถนนศรีสะเกษอุบลขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ซ้ายมือโลตัสครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นป้าย สองร้อยสามสิบแปดปีศรีสะเกษนะครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับมองไปข้างหน้า ก็จะมีก้อนเมฆนะครับบรรยากาศครึ้มๆครับ ข้างหน้านะครับตัวเมืองศรีสะเกษนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าตัวเมืองแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเส้นรอบนอกนะครับมาจากอุบลนะครับ มาจากอุบลราชธานีจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ โอ้ศรีสะเกษมีศูนย์เบนซ์นะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับซ้ายมือนะครับ มีศูนย์ศูนย์เบนซ์แต่ไม่รู้ว่ายังมีเบนซ์ขายอยู่หรือเปล่าผมมองไปเห็นเป็นรถยี่ห้ออื่นแล้วนะครับแต่มีเป็นศูนย์เบนซ์นะครับ ถนนก็ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมถนนเส้นศรีสะเกษอุบลนี่เป็นถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนตลอดสายไปจนถึงตัวเมืองอุบลราชธานีเลยทีเดียวนะครับ แต่เส้นนี้เป็นขาเข้านะครับขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ผมใช้เส้นทางหลักนะครับในการเข้าตัวเมืองศรีสะเกษ ซ้ายมือมีปั๊มปตทนะครับ เป็นปั๊มปตทอยู่ ใกล้ๆตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ กำลังจะเข้าไปในตัวเมืองแล้วนะครับ อ่าติดไฟแดงครับคุณผู้ชม ตรงบริเวณนี้คือสามแยกไฟแดงนะครับ บริเวณนี้สามแยกไฟแดงนะครับ สามแยกไฟแดงที่จะเข้าตัวเมืองศรีสะเกษ หลังจากเข้ามาในตัวเมืองศรีสะเกษแล้วก็จะเป็นถนนแค่สองเลนเท่านั้นนะครับ บีบเข้าเหลือสองเลนสวนกันได้แค่นั้นเองนะครับไม่ใช่สี่เลนเหมือน ถนนออกนอกตัวเมืองแล้วนะครับ น่าจะขยายไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าบ้านเรือนสองฝากฝั่งถนนเต็มไปแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ใจกลางเมืองนะครับแต่ตอนนี้ก็เข้าเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับตอนนี้ ผมกำลังขับรถอยู่ภายในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับภายในตัวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ตรงนี้เป็นถนนอุบลนะครับเขาเรียกว่าถนนอุบล คือถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองแต่ผมขับ กำลังขับขาเข้านะครับตอนนี้ เช้าๆแบบนี้รถก็ติดเหมือนจังหวัดใหญ่ๆทั่วๆไปนะครับศรีสะเกษนะครับ เช้าๆแบบนี้รถก็ติดขัดบ้างนะครับ เหมือนจังหวัดอื่นๆจังหวัดใหญ่ๆที่เขาเจริญแล้วนะครับก็รถติดนะครับ ศรีสะเกษก็มีไฟแดงเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นี่คือบริเวณใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นย่านธุรกิจนะครับ <coughs> ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับคือถนนขุขันธ์นะครับ โอ้นี่มีโรงแรมใหญ่เลยนะครับแกลเลอรี่นะครับเมื่อสักครู่ ในตัวเมืองศรีสะเกษจะมีย่านธุรกิจนะครับที่มีร้านค้าร้านรวงเยอะแยะแล้วก็ เป็นแหล่งการเงินนะครับอย่างเช่นธนาคารต่างๆตั้งอยู่ก็คือถนนขุขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นถนนที่มีร้านค้าแล้วก็ธนาคารโรงแรมเยอะทีเดียวนะครับ นี่นะครับข้างหน้าก็คือถนนขุขันธ์นะครับที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบริเวณนี้คือถนนขุขันธ์นะครับใจกลางเมืองศรีสะเกษ ก็จะเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับถนนขุขันธ์ สี่แยกไฟแดงนี้ก็คือ อ่าเป็น แยกของถนนขุขันธ์นะครับ ที่ผมพูดถึงที่เป็นแหล่งที่เป็นย่านธุรกิจนะครับ ถนนขุขันธ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ขึ้นไปดูห้างนะครับ ไปดูห้างห้างแรกของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นั่นก็คือห้าง ซุนเฮงนะครับ ซุนเฮงพลาซ่านะครับ เป็นห้าง ที่ ทันสมัยที่สุดนะครับ ในยุคเมื่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ ตึกสี เขียวและสีฟ้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขวามือนะครับ ก็คือห้างซุนเฮงพลาซ่านะครับ ซึ่งเป็นห้างแรกในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นห้างที่มีความเจริญทีเดียวนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ห้างนี้ก็พูดได้ว่าเป็นห้างแรก ของชาวศรีสะเกษนะครับ มีร้านรวงมี สินค้าแบรนด์เนมต่างๆ มาอยู่ที่นี่กัน เยอะทีเดียวนะครับ เมื่อ สมัยน่าจะ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ ผมว่าไม่ถึงก็อาจจะ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะครับ ที่ห้างซุนเฮงพลาซ่าแห่งนี้ครับ มีนี่ครับมี ตู้ เอ ที เอ็ม มีอะไรต่างๆ มี เค เอฟ ซี นะครับ ในห้าง ซุนเฮงพลาซ่านะครับ และทางด้านซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ นี่คือใจกลางเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับจาก SISAKET Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ